การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครไทย หน่วยงานมีภารกิจหลักในการผลิต จัดส่ง และจำหน่ายน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอและทั่วถึง โดยคำนึงถึงประโยชน์และสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ สำนักงานตั้งอยู่ที่ 391 หมู่ที่ 1 ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จำนวนผู้ใช้น้ำทั้งหมด 7,226 ราย ให้บริการในวันและเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ไม่หยุดพักเที่ยง มีการปรับปรุงสำนักงาน เพื่อบริการประชาชนให้โล่งโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก สะอาด มีพื้นที่รองรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ทั้งห้องน้ำ ทางลาด ที่จอดรถเฉพาะผู้พิการ ที่สำคัญหรืออันตราย ได้ออกแบบให้เห็นชัดเจน ติดป้ายแจ้งเตือน จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงาน และลูกค้าที่มาใช้บริการ มีการจัดส่วนพักผ่อนพื้นที่สีเขียว ที่จอดรถสะดวก มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีการจัดพื้นที่สูบบุหรี่ และเขตปลอดบุหรี่ที่ชัดเจน ด้านคุณภาพบริการ มีส่วนรับเรื่องร้องเรียนท่อแตกท่อรั่ว และปัญหาการใช้น้ำประปา มีระบบติดตามงานแบบเรียลไทม์ ติดตามสถานะข้อร้องเรียนตามมาตรฐาน SLA ด้วย Smart 1662 มีการใช้ระบบสารสนเทศด้านผู้ใช้น้ำ CIS ทำให้ลดเวลาการชำระค่าน้ำประปาลง มีการจัดทีมเคลื่อนที่เร็ว เพื่อให้บริการแก้ไขปัญหาน้ำประปาอย่างทันท่วงที เชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เช่นกรมการปกครอง ระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ในการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ไม่ขอสำเนา ลดการใช้กระดาษ มีการประเมินความพึงพอใจ และการสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าจากแบบสอบถาม บริการทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life และระบบ @PWA Line Official ด้านบุคลากร กปภ.มีการจัดอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะทั้งด้านเทคโนโลยีและจิตใจ นำมาพัฒนาคุณภาพการบริการลูกค้า สนับสนุนให้พนักงานคิดค้นนวัตกรรม นวัตกรรมเครื่องสูบน้ำเสริมแรงดันในเส้นท่อ มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ timer digital switch ที่พร้อมส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ โดยใช้แหล่งพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ เมื่อพนักงานที่ทำหน้าที่เฝ้าระวังผ่านระบบ monitoring พบข้อมูลแรงดันต่ำกว่ามาตรฐานของกปภ.พนักงานสามารถสั่งให้เครื่องสูบน้ำทำงานได้ทันที นวัตกรรมนี้เพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า และสามารถให้บริการน้ำประปาแก่ลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อสังคม และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่น ร่วมมอบของขวัญ ส่งความสุขในวันเด็กแห่งชาติ แจกน้ำดื่มตราสัญลักษณ์กปภ.ให้กับหน่วยงานรัฐในโอกาสต่างๆ โครงการปลูกป่าเพื่อแผ่นดินเทิดพระเกียรติ ให้ความรู้กับชุมชน ออกรับคำร้องและค่าติดตั้งนอกสถานที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครไทย พร้อมมุ่งมั่นพัฒนาการบริการลูกค้า ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก ในฐานะผู้ให้บริการน้ำประปาตามหลักมาตรฐานสากล ยังคงมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งทางกายภาพ คุณภาพ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC อย่างต่อเนื่อง เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาเพื่อส่งมอบน้ำประปาที่มีคุณภาพ และการบริการที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าและประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ตามวิสัยทัศน์ มุ่งมั่น เพื่อปวงชน สู่ความยั่งยืน